ตลาดสดพระราม ร่วมด้วยช่วยขายโดย สมหวังเงินสั่งได้
เย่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  ไอ้พวกนั้นชอบ
สงสารเด็ก
ไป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 
กลับไปกลับไปกลับไป
หยุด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 
เดี๋ยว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 
ฟังฟังอะไรเมื่อกี้ก็เต้นกันดูสนุกดีๆทำไมผู้ชายกลัวแล้วหนีมางี้ไปจกก้นเขาใช่ไหม เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าเราพักเบรกแป๊บหนึ่งมามาฟังมาฟังคุณตันเขามีอะไรมาแจกนี่มาดูเจ๊หนุ่มเร็วนี่คือเย็นเย็นฟันค่ะ
เออ
ต้องบอกเลยว่าเย็นเย็นฟันใหม่อร่อยเหมือนเดิมคุณผู้ชมค่ะแต่เพิ่มเติมก็คือความสนุกนะคะความสนุกด้วยการเคี้ยวเนื่องจากว่าเขาใส่วุ้นมะพร้าวลงไปแก้เบื่อแก้ง่วงระหว่างวันได้อีกด้วยนี่คือเย็นเย็นฟันแจกไปเลย
และมีสองรสนะเธอมีน้ำจับเลี้ยงแล้วก็น้ำเก๊กฮวยรสน้ำผึ้งแจก
เอาแจกเลยแจก
เดี๋ยวเดี๋ยว
แจก
เลยฮะ
ขวัญเอ๋ยขวัญมาแจกผู้ชายก่อน
เอาให้ผู้ชายก่อนเราให้ผู้ชายไว
ขวัญเอ๋ยขวัญ้มาลูกขวัญเอ๋ย
ไปลูกเอาไปลูก
เอามาฝ่ายเจ๊เป้าเจ๊เป้าเอาไป
ขวัญเอ๋ยขวัญมาขวัญเอ๋ยอ่ะทีนี้แจกชะนีได้ อ่ะรับ
เอาไปเจ๊เป้าเจ๊เป้าไปไปไป
อ่ะตา
นี่เวลากินทำไง
แจกไว้ลองชิมซิลอง
เวลากินทำไงเขย่าก่อน
ตาชะนีเดือดตาชะนีเดือดเอาไปเอาไป
เขย่าแล้วก็กระดกเลย
มันมีวุ้นมะพร้าวอยู่ข้างล่าง
ได้ครบไหมได้ครบไหมเจ๊หนูไม่เอา
อ่ะแจกแจก
เอา
อ่ะเชิญรถเมล์จัดไป
ได้ครบไหมได้ครบไหมมาเอามาเอา
อันนี้นี่นี่นี่
นี่นี่
อ่ะ
อันนี้นี่นี่นี่เอาให้หมด
นี่
หมดแล้ว
นี่ นี่ดีมากได้ครบ
อ้าวกินเลยต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับกิจกรรมร้อน is fun มัน is now ก็ค้นหาคลิปทางบ้านนะคะที่สู้ร้อนได้แบบว่ามันที่สุดคูลที่สุด
อันนี้อะไรเรียกนะแมว จับเลี้ยง
ใช่
เข้าไปติดตามกติกาและกิจกรรมสนุกๆได้ที่ Facebook เย็นๆนะคะเจ๊ลองซิเป็นไงสดชื่นไหม
yeah
อืมอร่อยว่ะ
ดีดีดี
เออนี่แหละจัดไป
เดี๋ยวสองขวดเลย
อืมจริงจังเลย
เอา เย็นๆคลายร้อนกันไปเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวจะพาไปคลายร้อนกันต่อพาไปนั่งสปีดโบ๊ทที่สุพรรณสุพรรณ
เปิดไม่ออก ที่ไหน สปีดโบ๊ทที่สุพรรณ
ใช่เจ๊ฟังไม่ผิด
ไอ้เดี๋ยวสปีดโบ๊ทเขาต้องไปทะเลหมวย
อ๋อย่าเจ๊
แกอย่ามาหลอกฉันฉันไม่ได้โง่ฉันเคยไปทะเล
เจ๊สปีดโบ๊ทที่จังหวัดสุพรรณบุรีมีจริงๆ
อืม
เอาไปยังไงลองตามไปดูค่ะ
ร้อนๆแบบนี้นะครับจะพามาคลายร้อนฉบับคนด่านช้างสุพรรณบ้านฉันกันหน่อย <laughs> เห็นคึกคักแบบนี้เห็นสปีดโบ๊ทแบบนี้ไม่ได้อยู่พัทยานะไอหมา
บริเวณท้ายเขื่อนเกษียณคุณผู้ชมค่ะมีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของบรรดาชาวบ้านที่อยู่ที่นี่ด้วยนะคะนอกจากจะเป็นแบบทำเกษตรแล้ว ยังมีหาดทรายคุณผู้ชมดู สนุกไหมลูก สนุกค่ะโอ้ยดูสิเล่นน้ำกันมีให้เช่าห่วงยางห่วงยางเช่าแค่ยี่สิบบาทเองนี่คุณผู้ชม มีบานาน่าโบ๊ทมีเจ็ตสกีมีแบบว่ามีเรือแล้วลากแบบยาวเมื่อกี้นี่เห็นนะเต็มเลยเรือถีบก็มี สนุกกันใหญ่เลยเนี่ยดูสิ
ช่วงหน้าแล้งนะครับปริมาณน้ำในเขื่อนก็จะลดลงครับทำให้มีพื้นดินเกิดขึ้นก็เลยเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับที่ใช้คลายร้อนให้กับชาวบ้านรวมถึงช่วยสร้างรายได้ให้กับชุมชนพ่อค้าแม่ค้าได้อีกทางหนึ่งด้วยละครับอุ้ยดิดดีนะจ๊ะแต่ถ้าใครมาช่วงแดดร่มลมตกนะครับแนะนำให้มาเดินเล่นที่สันเขื่อนกระเสียวเขื่อนดินที่ยาวเป็นอันดับสองของประเทศไทยนะครับซึ่งนอกจากจะเป็นเขื่อนที่ช่วยเก็บกักน้ำเพื่อการเกษตรแล้วยังเป็นแหล่งเลี้ยงปลาในกระชังอย่างเช่นปลาทับทิมปลานิลแหล่งใหญ่อีกด้วยนะครับ
อยู่นี่เลยค่ะคุณผู้ชมสันเขื่อนนะคะเขื่อนกระเสียวนั่นเองค่ะตรงกลางเขื่อนตรงนั้นก็จะมีกระชังปลาชาวบ้านก็จะเลี้ยงปลาอยู่ในเขื่อนนี้นะคะตอนเย็นๆแบบนี้เนี่ยหลายคนมาปั่นจักรยานมาออกกำลังกายเดินเล่นกันที่นี่นะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆแบบนี้ดีมากๆทีเดียววันนี้มีหมอกเบาๆด้วยส่วนใหญ่คนนั่นนี่ไฮไลท์นะคะมาดูพระอาทิตย์ตกดินตอนเย็นพระอาทิตย์ตกดินจะตกตรงนู้นเลย ปลายสุดของสันเขื่อนนู้นคุณผู้ชมกระทบกับสีน้ำดูสิ สวยมากๆทีเดียวแต่ละวันก็คงไม่เหมือนกันเพราะวันนี้มีเมฆบางนิดหน่อยสีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
แนะนำให้แวะมาเที่ยวเขื่อนกระเสียวยามเย็นกันได้นะครับมาเดินมาวิ่งอุ้มลูกจูงหลานชมอาทิตย์ลับขอบน้ำกันได้ที่เขื่อนกระเสียวครับ
เห็นไหมบอกแล้วว่าที่สุพรรณเขามีนะนี่ไงไปเขื่อนกระเสียวเหมือนไปพัทยาเลยค่ะยิ่งช่วงสงกรานต์แบบนี้เนี่ยโอ้หลายครอบครัวก็หอบลูกจูงหลานกันพากันมาเล่นน้ำ
ช่วงปิดเทอมจะเป็นช่วงที่สถิติเด็กจมน้ำมากที่สุดเนื่องจากว่าปิดเทอมไงคะแล้วเด็กๆเขาก็มารวมตัวกันคือไกลหูไกลตาพ่อแม่อันนี้ต้องระวังถ้าว่ายน้ำไม่แข็งคุณผู้ชมค่ะก็บอกลูกๆด้วยละกันว่าให้ระมัดระวังในช่วงปิดเทอมด้วย
ถูกค่ะยิ่งช่วงสงกรานต์ก็อาจจะต้องแบบดูแลกันมากหน่อยเพราะว่าคนเยอะมากกว่าปกติเนาะ
จะคึกจะเล่นน้ำกันแล้วเนี่ยเล่นได้สนุกและปลอดภัยเดี๋ยวตามหมวยเล็กไปจะพาไปกินกาแฟบนแพช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
สุขทุกร้านสมหวังยกแผงสนับสนุนโดยสมหวังเงินสั่งได้ สวัสดีครับผมวีสั่งได้นะครับวันนี้ฮะเจ๊เจก็เลยแนะนำมาให้ผมเนี่ยมาตามหาร้านทอดมันปลาหมึกที่เพชรเกษม แปดสิบเอ็ด ครับแต่ก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมถึงให้ผมเนี่ยเอาพวงมาลัยแบงค์มาด้วยแฮะหาย อยู่นี่ครับอ๋อ แสดงว่าแถวนี้เขามีคอนเสิร์ตพี่ก๊อตจักรพันธ์แน่ๆเลยฮะได้ยินเพลงไหม เดี๋ยวเราเดินตามเสียงไปดีกว่านะครับ
กฎหมายหวังกันมาหวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับก็หวังนะครับ
เอาไปหมดเลย
โอ้ขอบคุณมากครับ
ทอดมันปลาหมึกไปด้วยร้องเพลงไปด้วยกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็จะมีคนมาซื้อมายืนฟังเพลงบ้างของหมดแล้วคนยังยืนต่อคิวอยู่เลย
เอ้าพี่ก็เตรียมของมาเยอะๆไงครับ
ตอนนั้นทุนไม่พอก็เลยขับมอเตอร์ไซค์ไปสมหวังเลยเอาเล่มทะเบียนไปกู้ เกินร้อยแล้วก็ดอกเบี้ยต่ำต่ำเราก็ได้เงินจากสมหวังมา
เท่ากับว่าแค่มีล้อเราก็มีทุน
ใช่มีล้อเราก็ไปต่อได้
งั้นเราไปต่อดีกว่าฮะสักหนึ่งเพลงฮะต้องสู้ต้องสู้
โอ้โอ้พอแล้วเดี๋ยวลูกค้าพี่หายหมด
สนับสนุนโดยสมหวังเงินสั่งได้สินเชื่อทะเบียนรถยนต์และสินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์
ตลาดสดพระรามสี่